อ่าสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ มื้อนี้นะครับ มาเฮ็ดงานสวนอีกมื้อหนึงแล้วนะครับ นี่ฮอดรถแมคโครหน่อยนะครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับมื้อนี้ กวาดขี้ดินว่าซั่น พูดเหรอครับคนสี่หาคนเหรอครับขวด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  นะครับมีรถแมคโครเขาเจ้าเฮ็ดหยังกับบ่ฮู้นะครับ นะครับงานวันนี้นะครับเกลี่ยดินนะครับเกลี่ยดิน งานหนักมากนะครับ นะครับมามาครับ ออฟฟิศเจ้าของงานเพิ่นนะครับ แกไปทางไกลแล้ว ไปขาดไปขาดตัว ย้อนแสงหน่อยนึง หืม เอาเอาเอา นี่นะครับงานกันเลย เพิ่นอ่าสิปลูก อ่าตุรกีว่าซั่น ตุรกีนะ แม่นบ่นี่ แม่นบ่ต้องเนาะ ตุรกีนะครับจะค่ายค่ายโสมนะครับแต่ว่าเป็นการ เก็บปีต่อปีบ่นะครับผมก็บ่มั่นใจนะครับ ต้องถามผู้รู้ผู้คนมาเฮ็ดนะครับ นะครับได้เวลาพักเบรกนะครับ มาม่านะครับเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงครับ
กินข้าวเหนียวน้ำห้อง
กินกลางแดดโอ้มากครับคุณละครับหนุ่มทั้งกำแพงเพชร <laughs>
รับจอบวันแรกครับ
เออเดี๋ยว รับจอบครับงานสวน
งานสวน
ลำบากมากเลย
ถึงจะผู้คุมนะครับ
เฮ็ดงานต่างไอเฮ็ดงานกลางแดดกะกินกลางแดดนี่นะครับ
เออมันมือจังสีคือบอกใครมา
นี่ครับ
กัดไปโลกพอประสันคือหอน
ปานปานนัดกันนะครับวันอาทิตย์เพิ่นพากันใส่เสื้อสีแดง
เออ
มานะครับ
อีหนูแหงหอดถุงมือเดียว <laughs> ใจเนี่ย เดี๋ยวแรงแรงมันนี่วันอาทิตย์เนาะ
เสียดายนะครับเพิ่นต้องการคนงานหลายแต่ว่าคนงานบ่มานะครับงานก็บ่หนักปานใดนะครับมื้อนี้
บอกว่า
เกลือก็มีเด้อเกลืออยู่ใน ถุงมา
จะมาหนา
เพิ่นเพิ่นสิปลูกหยังก่อพี่นี่ ตุรกี อ๋อตุรกีนะครับอ่าคล้ายๆสวมมันบ่ โอเคครับคล้ายๆสวม เฮ้ยเฮ้ยอย่าปฏิเสธอย่าปฏิเสธ
กินมาเบิดเนาะ
บ่เบิดก็ใส่ถุงเสือไว้
อันนั้นก็ตุเกตุเกตุเก
นะครับ ออฟฟิศเดียวกันนะครับมาสองคนครับผู้หญิงสอง ครับผู้ชายสองครับ
กินข้าวกินข้าว
เอาเออกินข้าวกันครับ
อันป้าหน่อยก็มีนะคะเกาหลีป้าหน่อยก็มีจ้ะ
เพิ่นเอามาม่าให้กินกับบ่กินอะไรก่อน
ป้าหน่อยก็มีจ้ะป้าหน่อยป้าหน่อย
<laughs> สามคนนั่งหันหลังอยู่บนอ้ายไส้ทั้ง อ่าโคราชครับ
อุดรก็มีจ้ะ
เออฮะ
อุดรก็มี
อุดรก็มีบ่อ๋อครับ
สาแก้วได้จ้ะนี่สาแก้วนี่นั่งกุ้งงามๆอยู่จ้ะ
<laughs>
อันนี้สาวสุรินทร์จ้ะ
เออสาวสุรินทร์อันนี้ใช่ก่อน
หน่อยก็ไปหน่อยนึงจ้ะ
กำแพงเพชรครับ
กับทางเพชร นะครับบรรยากาศ หมองเฮ็ดงานกับประมาณนี้นะครับ
เยอะ
ขุดร่องน้ำนะครับเพิ่นกระจ้างรถแมคโครถึงสามตัวนะครับมาขุด นะครับขุดร่องน้ำ นะครับ รถแมคโครก็เป็นของ เกาหลีเองนะครับ ดูสั้นนะครับ อ่าพวก โคมัตสึพวกโกเบบอมี่ครับบอเห็นนะครับ แล้วก็เป็นของหุ้นใดนะครับ พักเบรกครับตอนนี้ กับทีมงานพ่อใหญ่นะครับเพิ่นต้องการคนหลายอยู่นะครับพ่อใหญ่ก็ได้เพิ่นขาดคนงาน ร้อยคนมาสั่นครับ
กาแฟกาแฟห้ามกินกาแฟ
กาแฟบ่ อ๋อ
นี่หยัง
กาแฟนั่นครับ มามาแล้วกาแฟนั่นครับ
มามาแต่บอกกาแฟ
เฮ็ดมันแต่เฮ็ดเฮ็ดงานมาครึ่งหนึ่งของงานมื้อเช้าเราไว้อยู่นะครับเนาะ
ไหวอยู่ค่ะ ชิว
ชิวๆ
ๆมื้ออื่นพุ่นละจงขึ้นรถ <laughs> หมดแล้ว
<laughs> มื้ออื่นก็ไปโรงงานครับคันมี
ไม่ต้องเสียวเพิ่งผ่านไปชั่วโมงเดียว
<laughs>
คุณยายไปชั่วโมงเดียวค่ะ
พอตอนเย็นแล้วปวดหลังปวดกินยากันมา
นะครับรถแมคโครขุดขึ้นก็เอาคาดนะครับเคลียร์ให้มันเสมอนะครับ เอาเรื่องอยู่ครับงานหนักถือว่าหนัก อีกนะครับอีกฝั่งของสวนที่มาเฮ็ดนะครับก็เป็น โสมนะครับเพิ่นปลูกโสมนะครับเพิ่นเอาไม้มาว่างไว้เตรียมทา ขึ้นเสานะครับ มุงหลังคานะครับ ฝั่งนี้นะครับ บักยังไงเลยครับสวนนี้ก็ได้นะครับ สวนโสมนะครับก็ใช้เวลาประมาณหกปีนะครับ หกปีเจ็ดปีนะครับขุดกันนะครับ ครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เป็นแปลง ตูรากีนะครับ เพิ่นให้คนงานพักนะครับตอนนี้สิบนาที นะครับ นะครับหลังจากเพิ่นโพนแล้วนะครับพวกยิ่งกะ เอาคาดนะครับมากรบ เมล็ดมันนะครับ
กบเมล็ดตูรากีค่ะ
อ่าเมล็ดตูรากีนะครับ ครับโอ้ยแดดกระห้อนพอแห้งแล้วมาเจอเสือในแห้งจังเข้าไปอีกนะครับเนาะ
รถสีเสียนะคะ
โอ้
ตั้ง
เมื่อยบ่ครับพ่อเฮ็ดบ่
อันพ่อเฮ็ดอยู่จ้ามือละสองพันสองจ้าพ่อเฮ็ดอยู่
โอ้
นี่ล่ะ
ครับโอ้ได้หลายปานนั้นปะ
เด้เกลือดีเดาเด้เดาเด้
<laughs>
ตอนนี้พ่อเฮ็ดอยู่จ้า
ตอนบ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงกันบ่ครับนี่
เออตามไปไปอยู่เช่นนั้นจ้า
กินข้าวโฮมกันครับข้าวปลา
ยับเข้ามาอีกนิดยับเข้าไปอีกละ
นี่วะ
ยับเข้าไปใกล้ๆไม่ใหญ่หนูคน
อืมทำไมไม่ยัง
แซ่บบ่
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน
ไม่ยังเขาเอาอย่างนั้น
เดี๋ยวนะ
บรรยากาศครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ อืม
ยังไม่
นะครับกินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็หาหม่องพักนะครับหม่องนอนนะครับ ต่างคนต่างพักนะครับ ลงงานอีกที่ก็ บ่ายโมงนะครับลงงานอีกที่ บ่มีนะบ่มี เถียงนานะครับ คือบ้านเฮานะครับบ่มีเถียงนาบ่มีหม่องพักนะครับ อ่า ห่มไม้นะครับ ต้นไม้ก็ยังหาใบยากนะครับช่วงนี้ <laughs> เพิ่งจะปลงนะครับหลังจากมันลงไปแล้ว บางคนนะครับเพิ่นก็ขึ้นไปอยู่ในรถนะบางคนเพิ่นก็อยู่ในป่าโสมนะครับ ป่าโสมนะครับจะมีหลังคาอยู่นะครับแต่ว่าก็จะฮ้อนแน่ นะครับ อาจจะฮ้อนแน่ นะครับ ไผ นอนได้ก็นอนนะครับช่วงนี้ กินข้าวเสร็จแล้วก็ประมาณ เหลืออีกประมาณสามสิบนาทีอยู่นะครับ ไผมักหยิบก็หยิบได้ มาเฮ็ดงานครับอาราไบนะครับอาราไบพ่อใหญ่ครับลูกน้องเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่โฮ นะครับ ซื้อเต็มมันสิโฮหยังกับบ่ฮู้คือกันนะครับ ค่าแรงเพิ่นก็ได้ น่าจะมื้อละแสนนะครับ แสนวอน แต่ว่าเป็นบ้านพักของพักฟรีนะครับอยู่กับเพิ่นเนี่ย ครับ แต่พวกผมนะเป็น อีกออฟฟิศหนึ่งนะครับที่มาทำงานนำเพิ่น นะครับ ถ้าบ่มีงานโรงงานนะครับ จังจะได้มานะครับ พักบ่ายสามนะครับ นะครับใช่ครับแนวใดเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นเรียกนะครับเอาเพิ่นเบิ่งแน่อ๋อขนมนะครับนะ โอ้นะครับ
กลัวครับเบียร์กินตลอดครับ
อ่ามีให้กินตลอดครับ ครับหาโมงหาโมงนะครับบัตรนี้เลิกงานแล้วนะครับบัตรนี้เด้อ
เออ
อ๋อ
ต้นเบียร์ได้ไหมจ้า ไปสั่นให้สั่นเพิ่นให้มาแล้ว
ให้ให้เราบอก
ให้ไอ้โดนแล้ว